บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปค่ะว่าทาง Toyota BUZZ ของเรานะคะ มอบทุนการศึกษานะคะให้กับน้องต้นข้าวด้วยนะคะ มูลค่าถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
รายงานพิเศษโดยทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและแรงบันดาลใจ จาก NEWS UNIVERSE TV
ข่าววันนี้ น้องต้นข้าวสุปรียา สร้างรอยยิ้มทั้งงาน Toyota BUZZ รับทุนการศึกษา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จากใจผู้ใหญ่ที่รักและเอ็นดู วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อบอุ่นหัวใจจริงๆค่ะ เพราะเราได้เห็นภาพของน้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินเด็กหญิงวัยเพียงสิบกว่าปี ที่นอกจากจะร้องเพลงเก่ง เสียงหวานจับใจแล้ว ยังมีความน่ารักอ่อนน้อม และกตัญญูที่ทำให้ทุกคนที่ได้เจอ หลงรักเธอหมดหัวใจ วันนี้ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า น้องต้นข้าวได้ไปร่วมงาน Toyota BUZZ สาขาวิภาวดีรังสิต ในฐานะศิลปินรับเชิญพิเศษ โดยขึ้นร้องเพลงบนเวที ท่ามกลางแฟน ๆ ที่มารอต้อนรับอย่างอบอุ่น และบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงปรบมือ และความรักที่อบอวล หลังจากการแสดงจบลง ตัวแทนบริษัท Toyota BUZZ จำกัด ได้ประกาศมอบทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ให้กับน้องต้นข้าว เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาทักษะในอนาคต พร้อมคำกล่าวที่ซึ้งใจว่า เด็กคนนี้มีความสามารถ มีความกตัญญู และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนไทย เราอยากเห็นต้นข้าวเติบโตไปอย่างมั่นคง และมีอนาคตที่สดใสค่ะ เสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วทั้งฮอลล์ขณะที่น้องต้นข้าวกล่าวขอบคุณด้วยน้ำเสียงนอบน้อมและรอยยิ้มประจำตัว ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ Toyota BUZZ ที่มอบโอกาสดีๆ ให้ต้นข้าว หนูจะตั้งใจเรียนและจะเป็นเด็กดีให้สมกับความเมตตาของทุกคนค่ะ แค่ประโยคสั้นๆ แต่สะท้อนหัวใจของเด็กที่รู้คุณคนได้อย่างงดงาม มุมคอมเมนต์แฟนคลับ เกิดเป็นต้นข้าว ไปไหนใครก็รักจริงๆ หลังจากคลิปเหตุการณ์นี้ถูกแชร์ลงโซเชียล มีคอมเมนต์มากมายจากแฟนคลับและชาวเน็ต เช่น น้องพูดจาน่ารักมาก อ่อนน้อมที่สุดเลยค่ะ เด็กแบบนี้อนาคตไกลแน่นอน เห็นแล้วยิ้มเลย เกิดเป็นต้นข้าว ไปไหนใครก็รักจริงๆ ผู้ใหญ่เมตตา เพราะน้องมีของดีในตัว ทั้งความสามารถและจิตใจ ขอบคุณ Toyota BUZZ ที่เห็นคุณค่าของเด็กดีๆ แบบนี้ สังคมต้องการแบบนี้แหละค่ะ น้องร้องเพราะมาก แถมยกมือไหว้ทุกคนก่อนขึ้นเวที เด็กแบบนี้หายากในยุคนี้ ในขณะที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่แปลกใจเลยที่พี่เอ ศุภชัยจะรักและเอ็นดูน้องต้นข้าวขนาดนี้ มุมวิเคราะห์ข่าว ปรากฏการณ์ต้นข้าวฟีเวอร์ ที่สะท้อนพลังบวกของศิลปินรุ่นใหม่ ปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียาในวันนี้ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความดัง หรือเสียงร้องอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของเด็กไทยที่เติบโตมาพร้อมความกตัญญู ความนอบน้อม และความตั้งใจ การที่บริษัทใหญ่ระดับประเทศอย่าง Toyota BUZZ ยื่นมือมอบทุนสนับสนุนการศึกษา เป็นสัญญาณชัดว่าน้องต้นข้าวกลายเป็นแบบอย่างของเยาวชนไทย ที่ควรค่าแก่การสนับสนุนจริงๆ เธอไม่ใช่แค่ศิลปินตัวเล็ก แต่คือต้นแบบของเด็กดีที่ผู้ใหญ่ทุกคนอยากให้โอกาส ในมุมของการตลาดและวงการบันเทิง ต้นข้าวฟีเวอร์ยังเป็นตัวอย่างสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า ภาพลักษณ์ของความน่ารัก อ่อนน้อม และจริงใจ สามารถสร้างพลังมหาศาลบนโลกออนไลน์ได้มากกว่าความดังชั่วคราว เพราะทุกครั้งที่เธอปรากฏตัว ไม่ว่าจะในงานเล็กหรืองานใหญ่ ผู้ใหญ่ทุกคนล้วนยิ้มให้ และพร้อมจะเมตตาเอ็นดู จนหลายคนเรียกเธอว่าเด็กรุ่นใหม่ที่หัวใจงามที่สุดในวงการลูกทุ่งหมอลำตอนนี้ บทส่งท้ายจากผู้ประกาศ จากเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ยืนร้องเพลงอยู่บนเวทีชุมชน จนวันนี้ได้มายืนบนเวทีของบริษัทระดับประเทศ และได้รับทุนการศึกษามูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทุกก้าวของน้องต้นข้าว สุปรียา เต็มไปด้วยความพยายาม ความกตัญญู และความอบอุ่น ที่ทำให้ทุกคนหลงรักโดยไม่รู้ตัวจริงๆค่ะ เพราะเกิดเป็นต้นข้าว ไปไหน ใครก็รัก ใครก็เมตตา และผู้ใหญ่ก็พร้อมจะอ้าแขนรับเสมอ
บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปค่ะว่าทาง Toyota BUZZ ของเรานะคะ มอบทุนการศึกษานะคะ ให้กับน้องต้นข้าวด้วยนะคะ มูลค่าถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณธนิดาอมรวงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ Toyota BUZZ นะคะ พร้อมกับน้องต้นข้าว ด้านกลางเวทีเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะที่จะทำให้น้องนะคะได้มีความสุขหรือว่ามีกำลังใจ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องพัสซี่ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมด้วยนะคะสักเชิญค่ะ อ๋อน้องต้นข้าวบอกว่าด้วยสิคะ ด้วยสิคะเราต้องมาด้วยค่ะ <laughs> น้องบัสซี่แล้วก็น้องบัสซ่านะคะเป็นเรียกว่าหันไปที่ไหนถ้าเห็นน้องสองคนนี้ก็แสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ของทาง Toyota BUZZ ของเรานั่นเองค่ะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะแล้วก็สำหรับกิจกรรมดีๆค่ะทุกๆท่านยังสามารถร่วมสนุกกันได้ค่ะจนถึงช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงเลยทีเดียวนะคะมีกิจกรรมทางด้านข้างค่ะ อ่าน้องบัสซี่มาแล้วค่ะบัสซี่บัสซ่านะคะอ่ะขยับเข้าหน่อยค่ะ ได้ไหมคะ อ่ะขออนุญาตสักครู่นะคะอ่ะระหว่างนี้ค่ะนะคะท่านใดที่อยากจะเก็บภาพนะคะความประทับใจหรือว่าส่งกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวนะคะก็เรียนเชิญได้เลยแล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่าลืมนะคะฝากติดตามค่ะผลงานของน้องด้วยรวมไปถึงสิ่งที่น่าสนใจค่ะกับทางเพจของทาง Toyota BUZZ นะคะทั้งเจ็ดสาขาด้วยกันอ่ะมาแล้วถ่ายภาพหน่อยค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะแล้วก็อย่าเพิ่งลงนะคะสักครู่หนึ่งค่ะเรียบร้อยค่ะแล้วก็โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณธนิดากล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่รับชมทางบ้านนะคะรวมถึงลูกค้าที่อยู่ที่นี่แฟนคลับนะคะทุกท่านเลยนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมในงานวันนี้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดก็ต้องขอบคุณน้องต้นข้าวด้วยนะคะที่วันนี้มามอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับทางทุกๆท่านในวันนี้จริงๆเนี่ย ขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะคะพี่นอกเหนือจากเป็นแฟนคลับน้องต้นข้าวแล้วเนี่ยจริงๆเป็นแฟนคลับย่านีด้วย วันนี้ทราบว่าคุณย่าไม่ได้มานะคะก็ได้เห็นประวัติของน้องต้นข้าวนะคะจากที่ออกรายการต่างๆนะคะว่าน้องต้นข้าวเนี่ยมีคุณย่าเป็นแรงบันดาลใจนะคะก็วันนี้คือทางทาง Toyota BUZZ ก็รู้สึกดีๆมากแล้วก็ถึงเอ่อเป็นการมอบเรื่องของทุนการศึกษาเพื่อสนับสนุนของน้องด้วยนะคะก็ Toyota BUZZ หวังว่าจะมีโอกาสได้เรียนเชิญน้องต้นข้าวมาร่วมงานกันอีกครั้งในอนาคตนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากถึงแฟนข่าวทุกท่าน หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ควรถูกบอกต่อ ขอแรงคนละหนึ่งกดติดตาม เพื่อให้ช่อง News Universe ที วี ของเราทะลุ หนึ่งแสน subscribers เร็วที่สุด เพราะเรื่องดีๆ แบบนี้เราอยากให้คุณได้เห็นก่อนใคร ฝากติดตามช่อง News Universe ที วี ของพวกเราด้วยนะคะ ในฐานะทีมข่าวผู้เก็บเรื่องราวดีๆ จากทั่วประเทศ เราเชื่อว่าพลังบวก คือสิ่งที่ควรถูกเล่าต่อให้ไกลที่สุด หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของน้องต้นข้าว หรืออยากติดตามข่าวดี ข่าวอบอุ่นหัวใจ ข่าวศิลปะวัฒนธรรม และแรงบันดาลใจจากทุกมุมของสังคม ขอแรงทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง News Universe ที วี เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และเพื่อให้เรื่องราวของคนดีๆ อย่างน้องต้นข้าว ได้ส่งต่อไปถึงหัวใจของทุกคน เป้าหมายของเราคือ หนึ่งแสน Subscriber และคุณคือหนึ่งในพลังสำคัญที่ทำให้เราก้าวไปถึงตรงนั้นได้